แล้วเขาให้เยอะมากๆนะคุณพูนเลยแบบเต็ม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 จานแต่จะบอกว่าราคาดีมาก จะมาลองร้านลาบร้านใหม่ เพิ่งมาลองครั้งแรกก็ใหม่ไว้ก่อน ตอนนี้อยู่หน้าตชดเขาเรียกที่นี่หรือเปล่า ร้านแม่คำพอง เจ้าเก่า เจ้าเก่าแต่ทำไมป้ายใหม่จังโอ้ข้างในกว้างขวางสะอาดสงสัยเขา renovate ใหม่นะ แม่คำพองพศ 2523แม่ค้าบอกว่าเปิดมานานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมาเหมือนกับ renovate ร้านใหม่ ตำนานไหมเนี่ย ใครเคยมากินร้านนี้บ้าง จานแรกก่อนเลย ก้อยเสือคั่ว ร้อนหุยหุยชอบร้านที่ให้ผักเยอะๆแบบนี้มาก ก้อยสาวมาแล้วค่ะ นี่เสือที่จริงใจจะต้องติดมันแบบนี้นะ เยิ้มๆเลย มีความสุขมาก นี่ต้มเครื่องในที่แท้จริง มีเอ็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ดอกจอกเหรอ มีเนื้อเปื่อย มีม้าม มาครบเลย ร้อน สดชื่น อันนี้เนื้อแดด ร้อนๆเลย ที่นี่เขาแบบ เหมือนไปทางเค็มนัว มีข้าวเหนียว มันอร่อย แล้วเป็นแบบเม็ด แล้วราคาดีมากนะอยากจะบอกว่าราคาดีมาก พูดเบาๆในร้านไม่มีคนเลย private มาก